ไร่แตงโมก็มีจ้าพี่น้อง เพิ่นมาปลูกบักแตงโมอยู่นี่ประมาณ 70 กว่าไร่ว่าซั่น โอ้ย บ่ได้มาหลายปีจากป่า แถวหมู่นี้เป็นป่า เดี๋ยวนี้เป็นพื้นที่เกษตรกรหมดเนาะค่ะเนาะ สมัยเป็นเด็กน้อยก็มาเลี้ยงงัวเลี้ยงควายแถวนี้ล่ะค่ะ สิพากันลงไปเก็บดอกหมากผักไส่ มะระขี้นกนะคะ เยอะแยะเลยค่ะ ตามมาดูด้วยกันนะคะ บรรยากาศบ้านๆ พี่น้อง บรรยากาศแดดฮ้อนๆ ดีดี แต่ว่าก็ได้บรรยากาศขนาดจ้า บรรยากาศไอดิน ไอดินนะคะ ธรรมชาติ อันนี้ต้นดอก ไอ้ต้นนี้ยังก็ล่ะ ต้นนี้ยังก็ล่ะ เอ้ย ปีนี่แหม ต้นไมยราบเนาะค่ะเนาะ มันสิมีหนาม โอ้ย ลืมใส่รองเท้าพี่น้อง ฟ้าวนำหมู่หลาย เก็บหมากผักไส่เนาะค่ะเนาะ มา มา มาเก็บหมากผักไส่นำกันค่ะ โอ้ย ลืมใส่รองเท้า ว่าสิใส่รองเท้าแล้วลืมเลยพี่น้อง พุ้นน่ะหมากผักไส่ธรรมชาติ เก็บไปงานเนาะค่ะเนาะ แต่สมัยตะกี้ผักหญ้าบ่ได้ซื้อเด้อ พากันเป็นงานก็มาหาเก็บนำท่งนำท่านี่แหละจ้า ดอกผักไส่ หมากผักไส่
ตะกี้ผักกวางเป้งเนาะ
หมากผักไส่ ดอกผักไส่ มาเด้อ มาซอยเก็บเด้อพี่น้อง เก็บไปเอาบุญนำกันจ้า มาจ้าพี่น้อง มาเก็บซอยกันเด้อจ้า ผักไส่หลายหลายจ้า เก็บไปใส่งานบุญ บวชเนาะค่ะเนาะ หลงซื่อฮอดงาน งานหลายหลายจ้าพี่น้อง เลยหลงซื่องาน มื้ออื่นนี่บวชสี่องค์ห้าองค์จ้า ต่อไปก็แม่นงานแต่งเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้โชว์หน้าแล้วค่ะเด้อ หน้างามๆ หน้าแพ้แว่แพ้แว่
อยู่ใส่ละโทรศัพท์
ผักไส่งามๆ ไหมคะนี่ ผักไส่หลายหลายพี่น้อง ดงผักไส่จ้า ดงผักไส่เนาะค่ะเนาะ ไอช่องเซฟกระทะฮ้างนะ เพิ่นบอกว่าให้โชว์หน้าโลด หน้างามบ่งามก็โชว์ไปเลย ว่าซั่นเพิ่นว่า เซฟกระทะฮ้างเพิ่นบอก ก็เลยเอาตามเพิ่นว่านี่ล่ะ ก็เลยได้โชว์หน้าแพ้แว่นี่ล่ะพี่น้องเอ้ย โชว์หน้าแล้วก็คลิปปังปังปังได้ 50,000 วิวคือเพิ่นเนี่ยเป็นหยังจ้า มาเอายากแท้ เอาวิว เอาคนติดตามนี่ ตุลู่ล้นปุก ตุลู่ล้นปุกอยู่แท้
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
<laughs> ขึ้นมา 825 ก็ลงมา 22 23 คือเก่า มันเป็นจั่งใดล่ะพี่น้อง มาเอายากแท้ คนติดตามซื่อๆ นี่ก็ได้ ติดตามกันไปแล้วเป็นหยังน้อจ้า <laughs> มาเด้อ มาเด้อ มาเก็บผักไส่นำกัน แดดฮ้อนฮ้อน แต่ว่าก็สะออนผัก ตะกี้สมัยนี้ สมัยตะกี้ก็มาเลี้ยงงัวแถวๆ นี่ล่ะจ้านี่ แดดฮ้อนหลายจ้าพี่น้อง เข้าฮ่มก่อนจัก 5 นาทีก่อน ฮ้อนฮ้อนฮ้อน
แดดคัก
แดดขาแล้ว
แดดขาตาย แดดของห้อง
มันโดนนางเอกสิได้ออกแดดเทื่อนึง <laughs> โอ้ย แดดคักแดดแน่พี่น้องเอ้ย แดด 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 ฮ้อนฮ้อนฮ้อน
หมากสุกหมากหวานมีหมด
เอ้า
หมากแก่หมาก
หมากสุกมันหวานติเอ้ย หมากผักไส้
ว้าย ก็กินลองเบิ่งกันล่ะ ตาหนกหมากเนาะ
ติ อุ้ย พุ่นน่ะละว่า
เอาพี่น้อง
นั่นน่ะ
หมาก
พุ่นน่ะ พุ่นน่ะ
หาเก็บออกมา มันไปกินกับป่นแจ่ว นั่นตัว มากินเอาไปกินตัวบ้านนอกบ้านนาเฮานี่ล่ะ บ่เป็นโควิดดอก กินหมากผักไส้นี่ล่ะ หมากเขาที่ต้องการว่ามันขม มาหาเอาไปกิน เปลือกมันจะหมากใหญ่ๆ
อุ้ย แต่มันเถอะเอ้ย เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวเด้อ ไปเบิ่งนำเอ้ย หมากใหญ่ๆ ว่าซั่นพี่น้อง เบิ่งสิพาไปเบิ่งหมากใหญ่ๆ หมากใหญ่ๆ ขาวๆ จะตะเกาอยู่นำป่าจั่งซี้
เก็บเอาไป กำลังมาเก็บใหม่ อยู่ในป่าพุ้นละ ทางลำนี้ปีพุ้นละหลายอยู่
เดี๋ยวเบิ่งแน่พี่น้อง
โอ้ หมากผักไส้ มันสุกหมดแล้วพุ้นละ หมากผักไส้มีแต่หมากแดงครึ่งๆ
หมากผักไส้พี่น้อง
สีงามบ่นั่น เอาแต่ไม่ได้เกะหลอดอยากกินไว้สุก
เอื้อย เจ้าสิกินหมากผักไส้สุกติเอื้อย อุ้ย หวานว่าซั่นแล้วว่า หวานบ่เอื้อย
หวานหวาน
หวานหวานพะนะ นี่ล่ะผลไม้ป่าจ้า ผลไม้ป่า ผลไม้ไทยเนาะค่ะเนาะ พุ้นน่ะ อุ้ย หวานหวานพะนะแล้วว่า
เป็นจั่งใดเอื้อยหลอด
บ่ได้ทำท่ายากแล้วกินละแม่ แล้วว่าหวานอีหลีเด้ บ่ได้หวานอีเหล่นพี่น้องเอ้ย
หวาน หมากผักไส้หวาน หมากสุกมัน หมากสุกไปกิน
นี่แหละผลไม้ ผลไม้ป่านะคะ
นี่ล่ะ
อุ้ย กัน
โควิดเด้อพ่อแม่พี่น้อง
ป่านั่นก็สิหลายอยู่เนาะเอื้อยเนาะ
โอ้ย หลาย
หมากมันแม่
บ้านนอกเข้าเนี่ย อ่อนต้อนแอนแตนอยู่จั่งซี้ล่ะ
อ่อนต้อนแอนแตน
บ้านโควิดก็กินหมากอันนี้ล่ะ เพิ่นว่ากันโควิดได้
หมากผักไส้นี่ล่ะว่าติ
หมากผักไส้ขม
ๆ พุ้นน่ะ อุ้ย หน่วยสุกมัน
หน่วยสุกมันก็หวานตัวนกก็ยังมักแม่เพิ่น ลิงก็ยังกินดี
พุ้นน่ะ แล้วว่า พุ้นล่ะ ป่านี่มีฮอดลิงเด้อพี่น้อง
มีฮอดลิง ลิงนอนอยู่ตอนนี้มันฮ้อนอยู่
เอื้อยนั่น เอื้อย เอื้อยนั่นหน่วยหนึ่ง เอื้อย ขาวๆ
เอาไว้ไผไว้มันสิอย่ากินลงแม่เนาะ อันนี้เลย
เออ นั่นน่ะ
นี่ล่ะ หมากผักไส้ หมากผักไส้ เก็บเอาจักหน่อย
อุ้ย เดี๋ยวมาเลยพี่น้อง มึงหน่วยนี่
อ่อนต้อนแอนแตน นำต้นไม้ต้นไรนี่ล่ะ เก็บไปกิน หมากสุกก็กินหวาน แม่รอดกินหมดหลายหอบแล้ว โควิดแล้วบ่เป็นดอก ภายในปีนี้แล้วโพดหมากผักไส้แล้ว
หมอก็บอกว่า
แล้วนี่หน่วยนี่หน่วยนี่ไงหน่วยสูง
หมอก็บอกว่าอย่ากินน้ำเย็นเด้อ หมอก็บอกห้ามกินน้ำเย็น ให้กินน้ำธรรมดา เพิ่นว่า
แล้วละถุงบักผักใส่เฮามาเบิ่งเถอะแม่ มันหลายเลยแม่
หมากผักใส่
เต็มกิน
หมากผักใส่ พี่น้อง หมากผักใส่ มะระขี้นกค่ะ
มะระขี้นก กินกันโรคโควิดนะคะ
โอ้น่ะ
เนี่ย
เอาเลยใส่ถุงใส่เฮากินได้
กินได้ กินได้ค่ะ
มันแซ่บๆ เลย มันบ่ขมเลยเนาะเนี่ย
กินได้กับป่นปลากับน้ำพริกกะปิ บ้านนอกเฮาก็กินได้ ในเมืองเฮาก็กินดี
สะออนได้เอื้อย
เอา
ลองเบิ่งได้ ลองเบิ่งได้
เด้อ มาพ่อแม่พี่น้องเอ้ย บัดนี้ นี่แต่หมากย่อยยำยางอยู่พี้ล่ะ เก็บเอาไปกินกับป่น
แพง กับแพงเลยเอื้อย เข้าไปบ้านพ่อใหญ่แพง แพงหมากผักใส่นี่
เด้อ มันเป็นยาชนิดหนึ่ง
เคี่ยเดียว
ต้าน
เบิ่งได้พี่น้อง เคี่ยเดียว ส้วมเดียว
ส้วมเดียวได้เป็นหอบ
นี่นี่เอื้อย หน่วยหนึ่งอะ นี่ นี่ นี่ข้างล่างอะ ได้ไหม ได้ไหม
ส้วมเดียวได้เป็นหอบ มันติดง่ายๆ ค่ะ มันอยู่ค้ำต้นไม้นี่ เอาสิไปป่นปลา ตึกแหเอาปลาซี่มากิน กินกับหมากผักใส่ ต้านทานกับโรคโควิดเด้อ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย หมากผักใส่นี่มันเป็นหมากที่ขม หมากผักใส่ หมากหยังก่อน
นี่แหละเพิ่นว่าหวานเป็นลมขมเป็นยาเนาะเอื้อยเนาะ
หมากมะระ
มะระขี้นก
มะระขี้นก ขายตลาดเมืองขอนแก่น สมัยกี้นี้จ้าไปขายนี่ โอ้ย พ่อแม่พี่น้องเอ้ย มันขายดับขายดี ซุมื้อแฮ่งขายดีคัก มันหากินยาก
คลิปนี้ก็เอาบรรยากาศกลางทุ่งนาเนาะค่ะเนาะ บรรยากาศบ้านๆ กลางทุ่งนา บรรยากาศบริสุทธิ์ มาให้พี่น้องได้รับชมเนาะค่ะเนาะ ผู้อยู่ทางต่างประเทศเนาะค่ะเนาะ คิดฮอดบ้านก็เบิ่งคลิปนี้เนาะค่ะเด้อ พอสิได้คลายเหงาย้อนเนาะค่ะเนาะ เจอกันคลิปใหม่นะคะ อย่าลืมกดไลค์ให้แหน่เด้อจ้า สวัสดีค่ะ เลิฟเลิฟ บายบาย